และตอนนี้นะคะเราก็ได้มีการจุดพลุปฐมฤกษ์เป็นที่เรียบร้อยโดยนะคะท่านประธานในพิธีของเรา นะคะเรียก
ครั้งหนึ่งให้กับผู้ชุดแรกของเราครับ ตอนนี้
และปี
ถูกต้องครับ 116 ปีสำหรับรัชกาลที่ 5 ของเรานั่นเองครับ
ดังภาพวาดที่เราสรรสร้างบนท้องฟ้านะคะได้อย่างลงตัวและสวยงามจริงๆค่ะ
ใช่แล้วครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่านั่นคือจิตรกรรมบนท้องฟ้า สวยงามมากๆครับโอ้โห
ยิ่งใหญ่ตะการตาสมคำล่ำลือจริงๆ
ขอเสียงปรบมือกับชุดของเราด้วยครับและดูบนสะพานครับดูไฮไลท์ของเราบน
ว้าว
จากทีมจังหวัดนครสวรรค์และพิจิตรครับ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ของเรานะครับ
ของสวยงามมากๆเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ
ว้าว เรียกได้ว่า บนท้องฟ้าของเราสว่างไสวขนาดนี้ เสียงปรบมืออยู่ตรงไหนคะ สวยงาม
อันนี้นะครับกระจายอยู่บนท้องฟ้าได้นาน ท้องฟ้าสว่างไสวนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวิรัตโตอินนะครับขอเสียงปรบมือกับท่านด้วย
จากร้านปลาร้าจ่าวิรัตนั่นเองนะคะที่เรียกได้ว่าเรารู้จักกันดีนะคะปลาร้าอร่อยปลาร้าที่สร้างชื่อเสียงนะคะให้กับนครสวรรค์ด้วย
และตอนนี้ท่านไพรินโตอินนะครับก็อยู่ณที่แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยด้วย
ว้าวสวยสดงดงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าท่านไพรินโตอินจะน่ารักต้องให้เราสองคนไปที่พระปางเหลืองด้วยนะฮะ
<laughs> เรายินดีเลยทีเดียวนะคะที่จะไปดูแลรับใช้ นี้เลยค่ะสวยสดงดงามแบบนี้สนับสนุนนะคะโดย
เจิงเซา ดูว่าสมคำร่ำลือกับแชมป์เก่าหรือไม่นะครับ แชมป์เก่าเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมา สมกับที่เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ของเรานะครับ
ว้าวนะคะเรียกได้ว่าสวยสดงดงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวในแต่ละทีมนะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงอัตลักษณ์และเอกลักษณ์นะคะในแต่ละทีม ที่นำมาประชันในครั้งนี้ค่ะ
ไม่เสียชื่อผู้สนับสนุนเลยครับคุณน้ำตาลครับ
แล้วนะคะ กับน้ำปลาร้าแม่ไพรินของเรา ยิ่งใหญ่ตะการตาจริงๆค่ะ
โอ้โหท้องฟ้าสว่างไสว แชมป์เก่าไม่จบง่ายๆแน่นอนครับ
เรียกได้ว่ากระจายเต็มท้องฟ้าเลยทีเดียวนะคะสำหรับตอนนี้
ใช่แล้วครับเพื่อให้สมเกียรติกับคุณไพรินโตอินเราจะยิงอย่างนี้ทั้งคืนเลยนะครับ ให้สมเกียรติกับผู้สนับสนุน
ใช่แล้วค่ะ
สวยงามมากๆครับ
ว้าวนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะทีมไหนก็สามารถที่จะปรบไม้ปรบมือให้ได้นะคะ
โอ้โห
ว้า
ปรบมือเป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งครับ
ว
ว้าว โอ้โห
สุดยอดจริงๆค่ะ
ปรบมือเป็นกำลังใจสักนิดหนึ่ง
และนี่คือทีมแชมป์เก่าจะครองแชมป์ได้หรือไม่
สรศรีออ่าง 9474 สรศรีออ่าง 9474 ขยับรถด้วยครับขอความร่วมมือครับ ชุดที่ 8 แล้ว
ค่ะและสำหรับทีมฉะเชิงเทรา2สนับสนุนโดยโรงงานน้ำปลาโคเฮงหรีค่ะ
นะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ
ค่ะโคไฮหลีนะคะเป็นโรงงานน้ำปลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะเรียกได้ว่าหลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดี
ครับผม ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ สวยสดงดงามสำหรับฉะเชิงเทรา2
เรียกได้ว่าฉะเชิงเทรามาด้วยกัน2ชุดด้วยกันนะคะ
ผล
ว้าว
ใครได้ที่1ที่2ที่3ก็ขึ้นอยู่กับว่า
ผลโหวต
ใช่แล้วครับ
ของคณะกรรมการทุกท่านนั่นก็คือผู้ที่ร่วมซื้อโต๊ะแล้วก็ได้บัตรโหวตไปนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับทุกโต๊ะจะมีบัตรโหวตด้วยมีคูปองอาหารให้ด้วยปีหน้าจับจองได้เลยนะครับโต๊ะ
ค่ะ ใช่แหละอุ้ยสวยงามมากๆเลยทีเดียวเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจได้นะคะ ว้าว ยิ่งใหญ่ตระการตาจริงๆ
โอ้โหสุดยอดครับ
โอ้โหคณะกรรมการของดิฉันแต่ละท่านบอกว่าไม่รู้
สนับสนุนโดยท่านนายกเอของเรานะครับท่านวัฒนากรผิวผ่อง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาดินครับ
ใช่ค่ะเปรียบเสมือนนะคะ เป็น เจ้าบ้านของการจัดงานของเราในวันนี้และก็วันนี้ค่ะจะเป็นทีมสุดท้ายนะคะกับการประชันพลุในครั้งนี้ด้วยนะคะ
นี่แหละครับ สมศักดิ์ศรีและก็สมเกียรตินะครับ จากจังหวัดอ่างทอง
เทิดพระเกียรติรัชกาลที่10ค่ะ
ถูกต้องครับ
สีสันสดใสมากๆเลยทีเดียว นะคะประดับประดาทำให้ท้องฟ้าของเราที่มืดมิดนั้นส่องแสงสว่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วครับ
สวยงามขนาดนี้นะคะเปรียบเสมือนกับการจัดงานของเราประจำปีนี้เลยนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสมัครสมานสามัคคีก่อเกิดการจัดงานในปีนี้ขึ้นมาได้
สมเกียรติและสมศักดิ์ศรีสำหรับผู้ที่สนับสนุนของเราด้วยนะครับท่านนายกเอเป็นผู้สนับสนุนสำหรับผู้ในชุดสุดท้ายเทิดพระเกียรติรัชกาลที่10ครับ
ทีมจากอ่างทองค่ะ สวยงามมากๆเลยทีเดียว
สมกับเป็นชุดสุดท้ายจริงๆฮะ
ว้าวเสียงปรบมือดังๆอยู่ตรงไหนคะ และนี่คือความยิ่งใหญ่ตระการตา สุดยอดจริงๆเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งให้กับนายกเอของเราด้วย